ผมก็อยู่กับป๋าต๋องนะครับเมื่อกี้ก็
ครับผม
สาธิตเกียร์ซากไปแล้วนะครับ ก็
ก็วันนี้เรา
ทำอะไรไปบ้างครับทำไมมัน
เปลี่ยนไหม
เตะตามากเลย
คือ ก็เก็บเอาไอ้กิ่งที่ไม่ใช้ออก นะฮะอย่างแรกเลยเนี่ย
อ๋อ
เอากิ่งที่ไม่ใช้ออกเล็มทิ้ง นะแล้วก็เดินลวดใหม่ พอเดินลวดใหม่ ปรับองศาใหม่ นะครับ แล้วก็มาย้ำ มาย้ำแผล ย้ำซากใหม่
ครับ
ทำให้ซากมันเด่นขึ้น
อืม
ให้มันชัดเจนขึ้น ใช่ไหมฮะ
อันนี้ยังไม่ได้ลงน้ำยาอะไรเลย
ยังไม่ได้ลง
โอ้โห
ยังไม่ลง อ่ะยังไม่ลง
ผิวมันสวยขนาดนี้เลย
ครับ
มันแดง
ผิวของเทียนเลยฮะ
ๆอ๋อ
เดี๋ยวยิ่งถ้าเดี๋ยวพี่เทอันนี้ให้ดู เนี่ย ถ้าถ้ามันโดนน้ำ
อืม
สีมันจะเป็นยังไง
อ๋อ
สีมันเนี่ยสีมันจะชัดขึ้น
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
สีมันจะชัดขึ้น ทีนี้เรายังเราทำไม่ได้ไงเพราะว่าเวลามันน้อย
ครับ
เราแล้วอันนี้มันก็ได้แค่ระดับหนึ่ง
อันนี้มันแบบแนวออกลายไทยเลยนะปะ
ใช่ครับทำให้ดู ว่า
อ๋อมันมีความความลึก
มันมีลึกมีตื้นมีอะไรของมันอยู่ในตัว
ตื้น
นะฮะ
ถ้าทำอย่างนี้ได้ก็ต้องต้องฝึกใช่ไหมครับ
ต้องฝึกใช้ความชำนาญ
ยากไหมครับเผื่อ เผื่อใครอยาก
คือถ้าคิดได้ถ้าคิดอยากทำก็ต้องลงมือ
ครับ
อย่าหยุด นะครับทำผิดทำถูกไม่มี นะครับมีอย่างเดียวว่าเราทำจนเราชำนาญอ่ะ
ครับ
นะครับ ทำให้พูดง่ายๆว่า ทำยังไงก็ได้ให้หัวเราเตอร์ไม่ว่าเล็กหรือว่าใหญ่ให้มันเหมือนกับแปรงให้เหมือนกับพู่กัน
ครับ อ๋อ อ๋อ
ใช่ไหมอย่างเงี้ยถ้าเป็นเป็นพู่กันเราก็จะสะบัดลายมันลงมา
ครับ
แต่ทีนี้ว่าพี่ต๋องใช้เราเตอร์
ครับ
เพื่อดึงลายมันออกมา
อืม
ใช่ไหมจาก ถามว่าบางคนอาจจะถามว่าเฮ้ยซากธรรมชาติมันก็สวยอยู่แล้ว
ครับ
ทำไมพี่ต๋องต้องเจียมันอีก
ครับ
ทีนี้เราดูสิว่าซากธรรมชาติบางทีเนี่ย มันทื่อไป มันไม่มีมุมลึกมันมันมันไม่มีมิติ
ครับ
ใช่ไหมฮะและอีกอย่างหนึ่ง เราอะมองเพื่อนบ้านเราก็คือทางอ่าอินโดนีเซียฟิลิปปินส์เขามีวัตถุดิบที่ ลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แต่ของเราจริงๆถ้าไม่เจียเนี่ยเรา ประกบกับเขาไม่ได้เลย
ต้นนี้คือทานุกิใช่ไหมครับ
ทานุกิอะ
อ๋อ
ตัวนี้เป็นซากที่ที่ ที่เขาเรียกว่าตายแล้ว
ครับ
แล้วก็เอา เอาเนี่ยคือกิ่งตอน
อืม
มาปลูกชำมันไว้
ครับ
เหมือนการสร้างสร้างวัตถุดิบอะ
ครับ
นะฮะ
อลังการมากต้นนี้
อ่าเหมือนเหมือนการสร้างสร้างวัตถุดิบทิ้งมันไว้สักเจ็ดแปดปีแล้วเราก็ออกมาทำ
ครับ
ถ้าโดนน้ำแล้วมันจะเป็นอีกสีหนึ่งนะฮะ วิธีเนี้ยมันก็จะช่วยให้เรา ได้อะไรสวยๆแปลกๆเกิดขึ้น ครับ เราเตอร์ ครับ ครับ
คือเรา image ไว้ก่อนแล้วใช่ไหมคะว่าไปแบบ
เราก็ต้องดูลายเส้นจากนี่ ของเขามาแล้วเนี่ยมาแต่มันตื้น ฉันก็ย้ำลงไปให้มันลึก ใช่เหมือนวาดภาพตามตาม นั่นเข้าไปตามโครงสร้างเข้าไป
อืมก็ จะเป็นแนวทางให้คนที่อยากทำทานุกินะครับอันนี้คือต้องย้ำนะครับว่าเป็นทานุกิ ก็ทำการลง ทำลวดลายของ ทำลวดลายของตัวโครงนะครับตัวซากให้สวยงามนะครับนี่ โอเคครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับนี่เป็นประโยชน์ โอเคครับขอบคุณป้าต๋องนะครับ
ครับผมครับผมมีอะไรถึงกันครับมีอะไรสงสัยก็ติดต่อไป
ครับ ตัวนี้กลับมาก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับเอง ต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ครับสาธิตทำไม้ เสร็จเรียบร้อย เอ้ากลายเป็นทีมเดียวกันซะแล้ว นี่แหละบอกว่าจะทำเสร็จเร็ว ไปทุกทีม นี่ครับก็ ทางสายบิดก็มาช่วยพี่แก้วนะครับ
มาไม่ใช่มาช่วยพี่มาหาวิชา
มาหาวิชาเอามาหาวิชา เนี่ย
แบบมือถึงมือเลยอ่ะพี่ตัวต่อตัว
ผมเห็นอยู่อา อาจารย์ดึงเกมไว้แบบ
ดึงเกมไว้
ดึงเกมไว้
แล้วแต่พร้อมรับนะพี่
นี่ครับ ก็สวยงามครับต้นนี้ซากอลังการ
ครับไม้ที่ตั้งแล้วที่ลงทะเบียนแล้ว
ประธานประธานก้านผมก็
กรุณาอย่าขยับนะครับเพราะ
ตอนแรกไม่เอาคนช่วยนะตอนแรกหยิ่งมากไม่เอาคนช่วย
มันจัดไว้ทุกอย่างลงตัวหมดแล้วนะ ห้ามขยับนะฮะเพราะทุกอย่างจัดไว้ลงตัวหมดแล้วตามนั้นหมดแล้วทรงต่างๆนะครับท่านที่ยังไม่ลงไปลงทะเบียนได้เลย
ยอด นี่ครับประธานก้านกำลังเข้าลวดเก็บรายละเอียดนะครับ
แล้วไม้อยู่ตรงไหนที่ตั้งไว้แล้วเนี่ยอย่าขยับนะครับ
จะไหมยัง
ทีมงานติดต่อเพื่อบอกว่าไม้ท่านห้าสิบหรือแปดสิบ
ยังทำ
ครับเราจะได้แบ่ง
อยู่ออกแบบทำอยู่เรื่อยๆนะครับตอนนี้
ไม้ได้ถูกแบ่งลูกได้ถูกนะครับ ช่วยกรุณามาติดต่อเนี่ยจับเจ้าของไม้ เจ้าของไม้คงตั้งทั้งห้าสิบและแปดสิบนะครับช่วยมาติดต่อทางทีมงานจัด ต้นไม้ด้วยครับนะครับ